ไปเอาเจ้าพ่อเสือชุดหนึ่ง เอาสองวางข้างในดิ วางให้ท่านดิ แล้วท่านตรงนี้เจ้าพ่อเสือท่าน
ครับ นี่สำหรับไหว้เจ้าพ่อเสือ
ตรงนี้เจ้าพ่อเสือ
ซึ่งประกอบด้วยหนึ่ง
เฮ้ยไอ้นี่หมูอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ไม่ใช่อันนั้นไหว้เจ้าพ่อเสือ อันนี้มีหมูด้วยค่ะ
อันนี้ไหว้
เหมือนเดิมค่ะแต่ว่า
ไหว้ใครครับอันนี้
ไหว้เจ้าพ่อเสือ
ไหว้เจ้าพ่อเสือ
เจ้าพ่อเสือนะคะ
ซึ่งจะมีหนึ่งอันนี้เรียกว่าดอกไม้
ดอกบัวจีน
ดอกบัวจีน
แล้วก็มีหมู
มีไข่มีหมูสามชั้นแล้วก็มี
ดอกไม้
อันนี้อะไรข้าวเหนียวอะไร
อันนี้สามอย่างอันนี้ข้าวหวาน
ข้าวหวาน
ค่ะเขาจะใส่น้ำตาล
มีข้าวหวาน
ข้าวหวานค่ะ
มีไข่
ใช่
แล้วก็มีหมูสามชั้น
ใช่
แล้วก็มีพวงมาลัย
มีพวงมาลัยค่ะ
มีน้ำนะครับ เพื่อถวายแด่
ท่านอธิษฐานเลยค่ะ
เจ้าพ่อเสือใช่ไหมครับ
ท่านจะช่วยในการที่แบบว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราโชคดี ไม่มีอะไรที่แบบมาสะดุดเลย นะคะ
ครับ
องค์เจ้าพ่อเสือ
ครับ องค์ไหน
องค์นี้ไง
องค์ที่เป็นภาพรูปเสือ
เลยค่ะ
ส่งมาเลยครับผม
การอะไรเป็นนักการประเทศใช่ไหมนักการนักการเมือง
เราเป็นประเภทเดียวกัน นักการเมืองต่อครับ
เราจะไปโดนผิดมาตรา
ไม่ทำบุญเจ้าพ่อไม่เกี่ยว
ตอนที่พี่เจิมมาศบอกว่าศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ คนก็จะนิยมมาขอเรื่องของการค้าขายใช่ไหมคะให้เฮงเฮงรวยๆวันนี้ในฐานะที่ท่านหัวหน้าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ คือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นตัวแทนของการค้าขายแหละของประเทศท่านหัวหน้ามาขอเลยคะ
ก็ ขอให้เมืองไทยค้าขายดีครับ เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ศาลเจ้าพ่อเสือรวมทั้ง ในหลวงรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับ ของเราที่ทรงประทับอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราทุกคนและก็ประเทศไทยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้พรทุกคนด้วยฮะ
ขอให้การค้าขายดีส่งออกดีๆสร้างเงินให้ประเทศได้เยอะๆสร้างเงินให้คนไทยทั้งประเทศได้เยอะๆด้วยนะครับตั้งแต่เกษตรกรคนตัวเล็กไปจนกระทั่งถึงคนตัวใหญ่ตัวยักษ์ทั้งหลาย ครับ ครับ ขอบคุณมากโอ้ยพี่แมว
ขอให้ท่านนะคะรุ่งเรือง
ครับ
เจ๊ถ่ายรูปหนูก่อน
บอกเลย
เอามานี่นี่นี่อันนี้
เอาแล้วเดี๋ยวส่งให้ พี่เจิมมา
ไปเดี๋ยว
แค่นี้ก็ได้
มาเจอมากมา
พี่เจิมมา
เดียเดีย
เดียอยู่นี่เดียอยู่นี่
พี่ถ่ายก่อนเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายคู่ก่อน นี่
อ้าวผมยังไม่ได้กดไลค์เลย
เอาโอเคเอาใหม่รูปนึงไม่กดไลค์ด้วยกันต้องมีอย่างนี้ด้วยหน่อยนิดนึงไหมคะ เอานี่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 หัวหน้านะคะ
โอ้มีน้องอย่างนี้เหรอ
ฮาร์ดค่ะ
เราทำไมตัวอย่างนี้ไม่รู้
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
วันนี้เราสอนทำลูก วันนี้สอนทำลูกไอ้สอนไหว้ขอลูก
สอนไหว้
สอนทำด้วยค่ะ สอนทำลูก
พี่ถ่ายให้
เอามา
เจ๊ถ่าย
พี่ใกล้ๆเลยไม่ได้ให้พวกแกดู
เดียมา
ให้พวกแกดู
เรียบร้อยครับ
ใจนะ ใช่เอยังอยู่เลยใช่ เวลาแดดมา